เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับท่านหวังเสี่ยงหงมนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนจัดการประชุมงานร่วมกับท่านพลตำรวจเอกวิไล ล่าคำฟองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของลาวโดยให้คำมั่นเสริมสร้างการบังคับใช้กฎหมายและความร่วมมือด้านความมั่นคง ท่านหวังได้กล่าวครับว่าจีนยินดีทำงานร่วมกับลาวเพื่อดำเนินการตามฉันทามติที่บรรลุโดยผู้นำระดับสูงของทั้งสองพรรคและสองประเทศอย่างจริงจังกระชับความร่วมมือด้านการคุ้มครองความมั่นคงทางการเมืองอย่างต่อเนื่องปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติเสริมสร้างความมั่นคงของทางรถไฟจีนลาวและส่งเสริมการเสริมสร้างศักยภาพบังคับใช้ทางกฎหมาย ท่านหวังระบุครับว่าจีนจะปรับปรุงคุณภาพและประสิทธิภาพของการบังคับใช้กฎหมายและความร่วมมือด้านความมั่นคงของจีนและก็ลาวอย่างต่อเนื่องและผลักดันการสร้างประชาคมจีนลาวที่มีอนาคตร่วมกันเพื่อส่งมอบประโยชน์แก่สองประเทศและประชาชนของทั้งสองฝ่ายมากยิ่งขึ้นด้านทางวิไลได้แสดงความพร้อมในการเสริมสร้างการบังคับใช้กฎหมายและความร่วมมือด้านความมั่นคงกับทางจีนและเดินหน้าสร้างประชาคมจีนลาวที่มีอนาคตร่วมกัน